เสียงชี้ มองดูฉันสิ เธอยังจำได้หรือเปล่า ว่าฉันคือ จิวไฮถัง
ไอ้ถัง
พ่อจ๋า
ไอ้ถัง
พ่อจ๋าพ่อ
ไอ้ถัง
พ่อจะจากหนูไป
ไอ้ถัง
พ่อจ๋า พ่อจ๋า
อ๋ออ๋ออ๋อ ตาหนูโยเยจังไม่เหมือนลูกคุณรัฐเลยผ้าอ้อมเปียกชื้นนี่คะทำให้เกิดผดผื่นแกก็เลยโยเยใช้แป้งเด็กแคร์สิคะดิฉันใช้ตั้งแต่เริ่มเป็นพยาบาลแป้งเด็กแคร์เท่านั้นผสมไฮคามินช่วยบรรเทาความเปียกชื้นมิให้เกิดผดผื่น เห็นไหม สบายตัวแล้วสิลูก
แทนความรักของแม่แป้งเด็กแคร์ใหม่ช่วยบรรเทาความเปียกชื้นไม่ให้เกิดผดผื่น
ด้วยกรรมวิธีการผลิตที่ทันสมัยและการควบคุมคุณภาพอย่างละเอียดทุกขั้นตอน ทำใจเม็ดยาลดไข้บรรเทาปวดที่เชื่อถือได้
การอุทิศชีวิตเพื่อน้อมใจน้อมกายรับเอาพุทธวจนะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น เป็นสิ่งที่พุทธมามกะทั่วไปยึดถือเป็นข้อปฏิบัติสืบทอดกันมาแต่ครั้งอดีต นับตั้งแต่ร่มเงาของพระธรรมจักรทอประกายเข้าครอบคลุมดินแดนแหลมทองของไทยแห่งนี้ และถือเป็นประเพณีประจำชาติอีกประเภทหนึ่งซึ่งชายไทยเมื่อมีอายุครบ 20 ปีจะต้องหาโอกาสบรรพชาเป็นพระภิกษุศึกษาเล่าเรียนให้รู้แจ้งเห็นจริงถึงธรรมะข้อต่างๆที่องค์บรมศาสดาแห่งศาสนาพุทธกำหนดไว้เป็นแนวทางสู่ความสงบภายใต้ร่มกาสาวพัสตร์ หนทางที่จะแสวงหาสิ่งบันดาลใจให้ได้มาซึ่งความผ่องใสแห่งดวงจิตอันเป็นพื้นฐานของความสุขด้านอื่นๆในทางพุทธศาสนานั้น เป็นสิ่งที่สามารถพบเห็นปฏิบัติได้อย่างไม่ลำบากยากเข็ญเท่าไรนัก สำหรับแผ่นดินที่ธรรมะแผ่กระจายอยู่ทั่วทุกหัวระแหงและตลอดเวลาแห่งการมีชีวิต อุบาสกอุบาสิกาน้อยใหญ่ต่างก็มุ่งมั่นเอาเวลายามรุ่งอรุณที่ชีวิตต่างๆได้เริ่มต้นขึ้น มาเกื้อหนุนผดุงพระศาสนาด้วยการนำเอาบรรดาภัตตาหารต่างๆประดามีรอคอยเพื่อถวายเป็นสังฆบูชาต่อผู้ทรงศีลเพื่อบรรดาศิษย์พระตถาคตจะได้นำปัจจัยเหล่านั้นไปสร้างกำลังทางกายพร้อมที่จะบำเพ็ญศีลภาวนาเผยแพร่ความจริงแห่งพระธรรมให้ประจักษ์แก่มวลชนพุทธบริษัททั้งหลาย เสียงวิเวกกังวานของบทสวดสรรเสริญพระพุทธคุณแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่เปล่งสำเนียงออกมาด้วยจิตใจสงบร่วมกันเช่นนี้ เป็นการสละอัตตาฐานะทางโลกไว้เบื้องหลังเพื่อที่จะเริ่มต้นปฏิบัติธรรมชำระจิตใจให้บริสุทธิ์รักษาศีลในพระพุทธศาสนาด้วยความเลื่อมใสในศาสดาอย่างแท้จริง ซึ่งก็เหมือนกับการได้บริจาคทานให้ได้ทานเจริญภาวนาให้เข้าถึงแก่นแท้แห่งพระธรรมคำสั่งสอนนั้นๆอย่างสมบูรณ์ที่สุด วิถีทางนำเอาความตั้งใจจริงของการแสวงหาความเป็นไปแห่งชีวิต เพื่อที่จะหลีกหนีจากความขัดแย้งทั้งหลายทั้งปวง มีรูปแบบของการทำสมาธิวิปัสสนากรรมฐานมากมายผู้ปฏิบัติมักจะมองเห็นภาพวัดวาสิ่งปลูกสร้างถาวรวัตถุสมมุติต่างๆในนิมิตที่เจตจำนงเอาไว้ที่จิตนั้นเงียบ เป็นความเงียบที่ไม่อาจรู้ได้ด้วยความคิด เป็นความเงียบอันประกอบด้วยภาพในความคิดที่ถ้อยคำและสภาพรับรู้ทั้งหลายทั้งปวงได้ยุติลงอย่างสิ้นเชิง บนผืนแผ่นดินแห่งชีวิตประจำวันที่เต็มไปด้วยความขัดแย้งสับสนปวดร้าว หากปราศจากสิ่งที่จะมาสรุปยุติเหตุการณ์นั้นๆโลกก็คงจะสับสนวกวนหาความสงบใดๆไม่ได้ แต่สภาพเช่นนั้นจะลดความโหดร้ายลงไปเมื่อเราได้รู้เป้าหมายของการเกิดแก่เจ็บตายอันเป็นวัฏฏะสังสารที่ยาวนานดังพุทธวจนะปัจฉิมโอวาทขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเมื่อวันเพ็ญเดือนหกพระจันทร์เสวยฤกษ์วิสาขะว่า ภิกษุทั้งหลายเราขอเตือนว่าสังขารทั้งหลายมีความเสื่อมสิ้นไปเป็นธรรมดาเธอทั้งหลายจงยังประโยชน์ตนและประโยชน์ท่านให้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาทเถิด
สนับสนุนโดยคลอสเตอร์ ความสุขที่คุณดื่มได้
ท่านผู้ชมคะเมื่อถึงช่วงเวลานี้นะคะ ทางสถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่อง 7 ก็ต้องขอหยุดพักการออกอากาศส่งสัญญาณเอาไว้ชั่วขณะ ทั้งนี้เพื่อเป็นการประหยัดไฟฟ้า ซึ่งจะได้ทำการแพร่ภาพใหม่อีกครั้งในเวลา 20 นาฬิกา ช่วงนั้นนะคะขอเชิญชมข่าว จบแล้วชมการ์ตูนชุดตูบจอมซน และชมละครโทรทัศน์ชุดใหม่เรื่องกิ่งมาลิกา ภาพยนตร์จีนชุดนักชกผู้พิชิตภาค 3 รายการข่าว 5 ทุ่ม และรายการคืนแห่งดวงดาวเสนอเป็นรายการสุดท้ายในคืนวันนี้สำหรับที่สถานีหาดใหญ่ตั้งแต่เวลานี้จนถึงเวลา 20 นาฬิกาท่านจะได้รับชมรายการ Single World เสนอเรื่อง สัตว์น้อยน่ารัก และต่อด้วยภาพยนตร์ญี่ปุ่นชุดหุ่นเหล็กหมายเลข 17 ค่ะ พบกันใหม่ในเวลา 20 นาฬิกานะคะ สวัสดีค่ะ
Sorry, sorry for my big properly le dos no conversazione, kein Gespräch nicht richtig, nicht.